สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ My X Farm กับโซล่าเซลล์เพื่อชีวิตนะครับผม ครับวันนี้เราจะมาทดลองเต็มรูปแบบนะครับ กับระบบโซล่าเซลล์แบบ off grid ที่เรากำลังจะไปติดตั้งที่หัวหินให้พี่สุริยา วันนี้ก่อนไปติดตั้ง 2 วันเราก็ คือก่อนหน้าเราก็ได้เอามาทดลอง run ไปวัน 2 วันแล้วล่ะแต่ว่าเรายังไม่ได้ทดลองเต็มระบบทั้งแบตเตอรี่ทั้ง charger ทั้งตัวอินเวอร์เตอร์ รวมกันเป็นชุดเดียววันนี้เราก็ได้ประกอบเสร็จหมดทุกอย่างแล้วซึ่งอุปกรณ์มาครบแล้ว เราก็จะมาทำการ run ระบบอย่างเต็มรูปแบบ ให้พี่เขา1วันก่อนที่เราจะไปติดตั้งส่งมอบวันเสาร์นี้ ที่หัวหินนะครับผมก็วันนี้เราก็เลยต่อแต่เช้าครับผมตอนนี้เป็นเวลา 8:30 น.ก็เดี๋ยวเรามาดูพลังงานในการชาร์จเข้าแล้วก็มาดู เจ้ารูปร่างหน้าตาของชุดนี้กันนะครับผมไป โอเคครับและนี่ก็คือเจ้า อินเวอร์เตอร์พระเอกของเรานะครับ24 โวลต์ 5,000 วัตต์หม้อแปลง ตัวนี้มีฟังก์ชันนะครับก็คือชาร์จด้วยระบบไฟ 220 โวลต์แต่ถ้าเกิดเป็นระบบ off grid ก็ไม่ต้องไปคำนึงถึงมัน ตัวนี้ก็จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือฟังก์ชัน save แบตนะครับผมฟังก์ชัน save แบตหมายถึงอะไรก็คือ เวลาที่เราไม่ได้เปิดใช้งานโหลดเลย เราเปิดสวิตช์มาที่ตัวบนสุดนะครับ เจ้าอินเวอร์เตอร์จะตัดระบบทั้งหมดออกแล้วก็เป็น อยู่ในสถานะ standby ก็คือไม่ใช้แบตเข้ามาเลี้ยงเลย ถึงใช้มาก็ ไม่ถึงแอมป์ครับผม ก็คือจะเป็นระบบจะอยู่ในสถานะ standby รอ แต่เวลาเราเปิดโหลดเมื่อไหร่เปิดหลอดไฟเมื่อไหร่ปั๊บมันจะหน่วงเวลาประมาณ 5-10 วิแล้วมันก็จะทำงาน มันก็จะทำให้เราประหยัดแบตเตอรี่ แต่ ถ้าเกิดเรา run ทั้งวันทั้งคืนเลยโดยที่เราเปิดโหลดตลอดเวลาเราก็สับสวิตช์ไปที่หมายเลข2นะครับตัวนี้ กดลงไปฝั่งนู้นมันจะทำการ run ตลอดเวลาไม่มีการพักถึงแม้เราจะปิดโหลดทั้งหมดแล้วเขาก็ยัง run จ่ายไฟ220 โวลต์ออก แต่ถ้าเกิดเราอยากให้ประหยัดเวลา no load เราไม่ใช้อุปกรณ์อะไรเลยเราก็เปิดสวิตช์มาที่ตัวบนสุดนะครับมันจะประหยัดแบตไม่กินแบต กินก็ไม่ถึง1แอมป์ต่อชั่วโมง โอเคอันนี้ก็คือคุณสมบัติของเจ้าอินเวอร์เตอร์ตอนนี้เรา run แอร์ 18,000 BTU แบบธรรมดาอยู่นะครับ สถานะเขาก็จะบอกไว้เลยว่าโอเคตอนนี้ โหลดดึงพลังงานจากอินเวอร์เตอร์ไปอยู่ที่ 30% 30% ของ 5,000 วัตต์ก็จะอยู่ประมาณ 1,500 วัตต์ นะครับอันนี้ก็คือแรงดัน output 221 โวลต์ที่เขาจ่ายออกแรงดันไฟแบตเตอรี่ก็คือ25 โวลต์งั้นนี้ตอนเช้าครับเรา test ก็คือเราเปิดให้แบตมันหมดไว้แล้วเราจะลองดูว่าเช้ามาจะชาร์จแบตได้ ให้เต็มแล้วก็ใช้งาน1วันแบบใช้งานจริง เวลาเราไปติดตั้งที่บ้านพี่เขาก็จะได้เราจะได้รู้ว่าโอเคมันมีปัญหาตรงไหนแบตมันเพียงพอไหมเราต้องใช้โหมดอะไรในการใช้งาน ส่วนนี้แบตครับ24 โวลต์280 แอมป์ ประกอบเสร็จเมื่อวาน โอเคหน้าตาก็จะประมาณนี้ตัวเท่าๆกับอินเวอร์เตอร์เลย ตัวนี้ก็คือพระเอกครับก็คือ charger ตอนนี้เราก็ต่อเข้าแผงนะครับแผงเราก็340 วัตต์8แผงเข้ามา อันนี้เวลาเกือบๆ9โมงละพลังงานที่ได้ก็คือ832 วัตต์32 แอมป์32 33 แอมป์ ซึ่งวันนี้รู้สึกว่าแดดก็ดีครับแดดดี อันนี้เราเพิ่ง run เครื่องเลยครับ ส่วนนี้ก็คือเจ้า charger ตอนนี้เรานอนไว้ โอเคแสงมันอาจจะ700กว่าวัตต์30 แอมป์นะครับที่ชาร์จ ไฟจากแผงมา133จริงๆมันมา180แต่มันเอามา boost เป็นกระแส มันก็จะลดขึ้น นี่เราก็จะมีระบบให้ตัวนี้ก็คือเราไปต่อไฟ220โวลต์เข้านะครับผม ก็จะมาอยู่นี่ก็จะมีแท่งกาวให้ แท่งกาวก็จะเป็นแท่งนี้เดี๋ยวเราไปถึงเราก็จะตอกลงดิน เดี๋ยวเราจะวัดให้ดูนะครับ และหลายคนที่อินเวอร์เตอร์ใช้งานอินเวอร์เตอร์แล้วมีไฟ มา2สายนะครับผมเดี๋ยวเราจะวัดคือ อันนี้สายไฟเราเดินมานี่ แล้วก็มาลงที่เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะวัดดูทั้ง2ตัว ว่ามันจะมีไฟไหมตัวนี้มีไฟนะครับ เห็นไหมครับส่วนตัวนี้ไม่มีไฟ ขึ้นเห็นไหม มันจะเหมือนกับไฟบ้านเลย มีไฟแล้วก็ไม่มีไฟ โอเค หลักการง่ายๆครับก็คือเราตอกแท่งกาว แท่งทองแดง สูงอย่างน้อยคือ 1.50 เมตรนะครับลงดินไปแล้วก็เนี่ยครับใช้กาว เราก็ต่อสายกาวลงไปเลยลงดินไปเลย แล้วก็ให้มันอยู่ที่ตำแหน่งสาย N นะครับ อยู่ที่สาย N ก็คือเอาฝั่ง N ลงดินไปเลยครับก็คือต่อกับกาวลงดินไปได้เลย มันก็จะเหมือนกับไฟบ้านครับก็คือเส้น L มีไฟเส้น N จะเป็นเส้นไม่มีไฟคือต่อลงสายดินไปเรียบร้อย อันนี้ก็คือหลักการ โอเค อันนี้ก็คือรันอยู่นะครับ9โมง อยู่ที่20กว่าแอมป์600กว่าวัตต์ ตอนต่อใช้จริงนะครับตัวนี้จะเป็นตัว จากแบตเตอรี่จะมาเข้าตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นต่อเข้าไปที่อินเวอร์เตอร์จะผ่านฟิวส์ตัวนี้ตัวนี้ก็คือตัว โชว์สถานะครับวัตต์มิเตอร์ เวลา ที่แบตมันตัดนะครับผมเวลาที่แบตลิเธียมตัดไม่ว่าจะ กรณีใดๆถ้ามันเอาอุบิเหตุในการ overcharge หรือว่า แรงดันต่ำเกินไป ตัวนี้ครับจะเป็นตัวที่เรา reset มัน ปึ๊บกดตัวนี้ออกปั๊บทิ้งไว้10วินาทีเจ้า BMS ก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมพอ BMS กลับมาทำงานเหมือนเดิมเราก็แค่ โยกลงปึ๊บ มันก็จะต่อการทำงานแต่ตอนนี้คือเรายังไม่ได้ใช้สายจริงตัดเราเลยร่วมกาวไว้ก่อนแล้วเราก็ต่อกาวจากตรงนี้เลย เดี๋ยวเราไปหน้างานเดี๋ยวเราจะ รีวิวอีกทีนึงครับการติดตั้งแล้วก็การเดินระบบ อันนี้ก็อาจจะรกๆหน่อยครับเพราะว่า กำลังทดลองเดี๋ยวเราพาไปดูโหลดครับไปดูโหลดกัน เนี่ยดูกินไฟตอนนี้แอร์ยังไม่ตัดการทำงานนะครับยังกินไฟอยู่ที่ 30% ก็คือประมาณ 1,500 วัตต์ เดี๋ยวเราไปดูโหลดกันครับตามสายไฟไปดีกว่า นี่ สายนี้ ขึ้น ไปนู้น นี่ครับสายนู้น ไปเดี๋ยวไปที่ห้องเลยดีกว่าครับห้องก็จะเป็นห้องแอร์ตัวนู้น นี่ครับ สายเข้ามาแล้วปึ๊บ นี่ เข้ามาที่เบรกเกอร์ตัวนี้ <coughs> โอเค นี่ครับสายเราก็จะทะลุออกมานี่ ตอนนี้ก็คือ main breaker ที่มาจากการไฟฟ้าเราสับไว้นะครับเรายกเอาไว้ แล้วตอนนี้ก็มีตัวนี้ควบคุมไฟกับควบคุมแอร์ เราก็ต่อใช้งานละไฟก็จะมีนี่ครับ ทั้งหมดเลย ตอนนี้แอร์เราก็เปิด run อยู่นะครับ 18,000 BTU ตั้ง 23 องศานะครับ เป็นแอร์ซัมซุงรุ่นเก่าครับผม เดี๋ยวไปดูขึ้นไปดูสเปค ก็คืออินเวอร์เตอร์ตัวนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ แอร์เป็นแบบอินเวอร์เตอร์ครับเป็นแอร์ธรรมดารุ่นเก่าๆได้แต่แค่แบตเตอรี่ของเราก็ควรที่จะรองรับให้ได้แค่นั้นเองไม่ต้องมา modify ไม่ต้องมาอะไรทั้งสิ้น เห็นสเปคแอร์ไหมครับ อันนี้ก็คือสเปคของแอร์เครื่องนี้นะครับผม เห็นบ่เนาะโอเค นี่อันนี้ก็รัน อยู่ ก็ในห้องก็ประมาณนี้ครับห้องเป็นห้องกว้าง ถ้ารัน ยาวๆก็คือมันก็ไม่ได้ตัดง่ายครับผมเดี๋ยววันนี้จะลองเปิดใช้ทั้งวันดู1วัน เวลาพี่เขาไปใช้งานจริง ที่บ้านจะได้ไม่มีปัญหา เพราะพี่เขาจะไปใช้กับ Air 9,000 BTU แบบอินเวอร์เตอร์อันนี้ก็พัดลมไฟทำงานด้านหน้าอีก 3-4 หลอด รวมๆแล้วก็ ถ้าใครมีร้านกาแฟ แล้ว ไม่อยากจ่ายค่าไฟนะครับแล้วเราเปิดไฟกลางวันเยอะๆก็แนะนำตัวนี้ครับ ชุดนี้ได้เลย เปิดแอร์ให้ลูกค้านั่ง เปิดไฟทั้งวัน ช่วงเช้าตั้งแต่8 โมง ถึง3 ทุ่ม โอเค เปิดพัดลมช่วยด้วยครับเพราะว่าห้องมันกว้าง จะใช้แอร์อย่างเดียวส่งความเย็นไปก็ อาจจะไม่ทั่วถึงนะครับเราก็ทำการเปิดพัดลม ช่วยแอร์หน่อย โอเคเดี๋ยวไปดูคอมแอร์ข้างหลังกัน นี่ คอมแอร์ด้านหลังนะครับ บอกว่า ตัวนี้ก็กินไฟโหดพอสมควรเลยครับผม กินไฟโหดเลย เดี๋ยวมาดูสเปคข้างนอกดีกว่ามันจะสว่างกว่านี่ครับ กำลังไฟ 1,500 วัตต์เป๊ะเลยเห็นไหมครับ ตามที่ อินเวอร์เตอร์เขาแจ้งไว้เลยก็คือ 30% ของอินเวอร์เตอร์ 50% เอ้ย 5,000 วัตต์คูณด้วย 30% ก็ประมาณ 1,500 วัตต์ ตอนนี้ก็คือ run เต็มระบบครับ กินเต็มที่เลย <laughs> ก็เราจะเปิด run ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมาดูเวลาเขาตัดกันแล้วพลังงานจะเหลือเท่าไหร่ โอเคตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะครับ ดูกำลังวัตต์ที่ได้ 1,800 กว่าวัตต์ กระแสที่ได้58 แอมป์50 กว่าแอมป์ ครับนี่ที่เครื่องชาร์จ 27.6 โวลต์ ตอนนี้เราตั้งอยู่ที่ 28 14.2 28.4 นะครับ ในการชาร์จ ตอนนี้ 1,800 กว่าวัตต์ครับผม 2,000 กว่าวัตต์แล้วครับ 77 78 แอมป์ 80 แอมป์ 82 83 2,200 อันนี้ 8 แผงนะครับ 340 วัตต์ 8 แผง ช่วง เวลาเที่ยง 40 นาที 81 แอมป์ พลังงานที่ชาร์จตั้งแต่เช้านะครับ 5,800 กว่าวัตต์ 2,100 กว่าวัตต์ โอเค เลขสวยครับ นี่ charger ตัวเดียวครับผม 100 แอมป์ โอเคครับ <coughs> นี่กลับหัว ก็ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มแล้วนะครับจากที่เรา รัน อุปกรณ์ไฟฟ้ามาทั้งวันก็จะเป็นหลอดไฟนะครับหลอดไฟ ในร้านในห้องแอร์ของเรา ก็ ถือว่าการทดลองก็คือเราก็ สามารถสตาร์ทอุปกรณ์ ไฟฟ้าได้โดยที่ไม่ต้องมาวุ่นวายอะไรกับมัน แอร์ 18,000 BTU แบบ ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์ก็สามารถเปิดได้แบบสบายๆ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่พี่เขาจะเอาไปใช้ร่วมกับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็บอกได้เลยครับว่าสบายๆเลย อันนี้ก็ฟังก์ชัน หลังจากนั้นเราก็เปิดไฟชุดไฟในห้อง กาแฟทั้งวันนะครับแล้วก็มีพัดลมเปิดทั้งวันก็อยู่ที่ 450 วัตต์ ยาวมาเลยตั้งแต่ 8:30 นจนถึงเพิ่งปิดเมื่อกี้นี้ครับก็คือ 3 ทุ่ม เพราะฉะนั้นวันนี้ฝนตกช่วงบ่ายๆ ก็แบตเต็มตั้งแต่เที่ยงครับแบตเต็มตั้งแต่เที่ยงจนถึงบ่ายแล้วเราก็ใช้ไฟ 450 วัตต์ยาวมาอีกประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ชั่วโมง 450 วัตต์ 8 ชั่วโมงยาว จากแรงดัน 26.4 ที่เขารักษาระดับไว้ตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ 25.8 ที่อินเวอร์เตอร์แจ้งนะครับนี่ มาดู ตรงนี้ก็คือ 25.8 กว่าๆตอนนี้เราปิดร้านเรียบร้อยแล้วครับนี่คือการ test งานจริง จากร้านอาหารของเรา โอเคครับผมแล้วก็ การทดลองชุดโซล่าเซลล์ที่เราจะไปติดตั้งให้พี่เขาที่หัวหินในวันเสาร์นี้ก็มีประมาณนี้ครับผม เราก็ทดลองในการชาร์จให้เต็มรูปแบบแต่ว่าพอดี เรา ทดลองแบบใช้งานจริงของที่ร้านเราก็คือเราเปิดไฟทั้งวันเลย เปิดไฟ น่าจะ20 เกือบ 30 หลอดทั้งวันก็คือ เป็นกำลังวัตต์ก็คืออยู่ที่ 450 วัตต์ 12-13 ชั่วโมง ก็ ตอนนี้กำลังไฟก็ลดลงไปอยู่ที่ 25.8 นะครับผม ก็ถือว่าทำงานได้ดีครับเพราะว่าถ้าเราไปใช้งานจริงกับที่บ้าน ของเราช่วงกลางวันเราอาจจะไปทำงานหรือเปิดไฟแค่หลอดถึง2หลอด แล้วก็ดูโทรทัศน์ดูอะไรไปอย่างมากก็แค่100กว่าวัตต์ต่อชั่วโมง เพราะว่าตู้เย็นบางตู้ก็กินไฟแค่ ไม่ถึง100วัตต์ ในตอนที่เขารักษาความเย็นนะครับผม แล้วก็หลอดไฟ พวกโทรทัศน์ พัดลม รวมๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณ150วัตต์ต่อชั่วโมงช่วงกลางวัน ซึ่งมันมีไฟจากแผงมาช่วยอยู่แล้ว และตอนกลางคืนแบตตัวนี้ก็ มีความจุถึง 5-6,000 วัตต์ 6,000 กว่าวัตต์ ซึ่งจะจ่ายให้ อินเวอร์เตอร์ในตอนกลางคืนเพื่อที่จะเปิดแอร์หรือเปิดโหลดอื่นๆ แต่ถ้าเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์แล้วห้องพักไม่ได้ใหญ่มากก็เวลาเขาทำงานหนักก็จะทำงานหนักแค่ช่วงแรก พอรักษาความเย็นได้แล้วเขาก็จะ ตัดการทำงานแล้วก็เลี้ยงความเย็นไปเรื่อยๆ ก็โอเคครับ สำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็ถือว่าประหยัดไฟแล้วก็มีโหมด save ด้วยถ้าเป็นช่วงกลางวันหรือช่วงไหนที่เราปิดไฟทั้งหมด มันก็จะมาอยู่ที่โหมด save แบตเตอรี่ให้เรานะครับผม ก็แต่ถ้าเกิดเรามีตู้เย็นมันก็จะ run ไปเรื่อยๆก็ช่างมัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเรามา test ระบบก่อนส่งมอบกัน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาใต้คลิปใต้โพสต์ได้เลยโอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ